สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการเข้า Google Classroom ผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยนะครับอันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับเข้าไปที่ App Store นะครับหรือ Play Store นะครับ เพื่อที่จะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับที่มีชื่อว่า Google Classroom นะครับ พอเข้ามาแล้วให้นักเรียนพิมพ์ไปเลยนะครับ ว่า Google Classroom ภาษาอังกฤษนะครับ อันที่2นี่เองนะครับ ให้นักเรียนกดไปเลย รูปร่างหน้าตาไอคอนจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปกระดานสีเขียวๆนะครับ ให้นักเรียนกดดาวน์โหลดได้เลย แต่อันนี้คุณครูดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็กดเปิด เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วแล้วกดเปิดนะครับ มันจะเข้ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ ให้นักเรียนนะครับ ใส่อีเมลของนักเรียนนะครับ ที่คุณครูให้ไปนะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับ เมื่อพิมพ์อีเมลเสร็จแล้วนะครับ ให้นักเรียน กดตรงคำว่าถัดไปครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนใส่รหัสผ่านนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสอีกครั้งนะครับ และให้นักเรียนพิมพ์ตัวภาษาอังกฤษนะครับ ที่เขามีให้นะครับ พิมพ์ถ้ามันเป็นพิมพ์เล็กให้นักเรียนพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กด้วยนะครับ พิมพ์เสร็จแล้วให้กดคำว่าถัดไปครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปที่ Google Classroom นะครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนได้เข้ามาที่ Google Classroom เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีการเข้าห้องเรียนนะครับ ให้นักเรียนนะครับไปกดนะครับ ตรงเครื่องหมายบวกด้านล่างนะครับ มุมขวาล่างนะครับ พอกดแล้วนะครับ เขาจะให้นักเรียนนะครับกรอกรหัสชั้นเรียนนะครับ ที่คุณครูได้แจกไปแล้วนะครับ นักเรียนก็พิมพ์รหัสชั้นเรียนที่นักเรียนได้ไปนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็กดเข้าร่วมนะครับ มุมขวาบนนะครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนได้เข้ามาที่ห้องเรียนที่มีชื่อว่าคณิตศาสตร์ by ครูโอ๊ตแล้วนะครับ นี่ก็คือการเข้าห้องเรียนนะครับ ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ โดยใช้มือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือ อันนี้ก็จะง่ายและสะดวกนะครับ สำหรับนักเรียนนะครับที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ